เส้นทางชีวิตมันไม่มีหรอกนะเส้นชัย มีแต่จะเดินไปเรื่อยๆ จนหมดลมหายใจ จงอย่าไปโฟกัสปลายทาง ให้มันมากนัก ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แบบมีความสุขกับทุกวันในแบบของเรานี่แหละ ดีที่สุดแล้ว ทำทุกวันให้ดี อะไรที่ใช่ ถึงเวลามันก็มาเอง อะไรไม่ใช่ ดิ้นรนให้ตาย ก็อาจจะไม่ได้มาครอบครอง มีความสุขณตอนนี้ดีที่สุดแล้ว ถ้าพูดถึงชีวิต ไม่มีใครช่วยกันได้นะ เธอต้องเดินไปด้วยขาของตัวเอง ทุกปัญหา ทุกอุปสรรค มีคนยื่นกำลังใจให้ได้ ให้คำปรึกษาได้ ให้ความรักได้ แต่ที่สุดแล้ว คนที่ต้องลุกขึ้น แล้วเดินต่อไป คือตัวเรานี่เอง